ขอบคุณน้อง คุณดีเจนะครับ แล้วก็สวัสดี พี่น้องชาวคริปโตเนียน ที่รักทุกท่านครับ ขอชื่นชม ผู้นำนะครับที่ เป็นผู้ จัดงานที่นครสวรรค์วันนี้นะครับ บรรยากาศที่นครสวรรค์เลิศอลังการมาก ท่านนายพลถึงขั้นเอ่ยปากชม แล้วก็บอกว่าแบบนี้จะต้องมีซ้ำภายในเร็วๆนี้อีกแน่นอนนะครับนครสวรรค์ ครับ ขณะนี้ผมท่านนายพลกับอาจารย์ต้นก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เรากำลัง พบกับผู้นำไปหนึ่งท่านแล้ว แล้วก็กำลังจะพบกับปะกับผู้นำอีกนะครับ ซึ่ง ก็ วันนี้ก็หลายรอบด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แผนการจ่ายผลตอบแทนของเรานั้นสุดเร้าใจนะครับ ส่วน รายได้หลักๆเนี่ยนะครับ มาจากแพลตฟอร์ม ซึ่งเรียกว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็คืออูตรอนหรือตัวย่อก็คือ ULX นะครับ วันนี้ของเราคือตัวจริงในวงการครับ ต้องขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นนะครับ ที่ไปนำโอกาสดีๆแบบนี้จากงานบล็อกเชนโลกนะครับ หรือชื่อเต็มว่า Future Blockchain Summit in Dubai สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ งานนี้ก็ เรียกว่าของจริงพิสูจน์ได้เป็นข้อมูลสาธารณะเป็น Public Data นะครับ Public Data คือข้อมูลสาธารณะ ที่ผมดูข้อมูลที่ประเทศไทย เพื่อนๆดูข้อมูลที่อังกฤษ หลายคนดูข้อมูลจากอเมริกาก็จะพบว่าเป็นข้อมูลเดียวกันนั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ coin market cap dot com นะครับ จากอันดับท้ายๆตอนนี้ขึ้นมาอันดับ สองพัน กว่าๆแล้วนะครับ สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลซึ่ง เว็บไซต์ชื่อ ดีฟายลามา ดอท คอม เนี่ยเขาใช้ เป็นเว็บที่ช่วยคัดเลือก เฉพาะที่มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองเท่านั้น เหมือน Ethereum เหมือน Bitcoin นะครับ ของเราอยู่อันดับ สิบสอง แล้วนะฮะ วันนี้เห็นไหมฮะ สิบสอง หรือ สิบเอ็ด นะครับเมื่อสักครู่ที่มีคนนำมาโพสต์ในห้องนะครับ สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห ครับ อะไรครับ ท่านนายพลบอกว่าขอเลขตัวเดียวภายในภายในก่อนจะถึงวันงานเนี่ยมันจะถึงแล้วนะครับที่เหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกสองตัวครับ สิบเอ็ดก็สิบแล้วก็เก้าเองนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ทีนี้ในการที่จะเข้ามาซื้อเหรียญเนี่ยนะครับ เราสามารถเข้าไปซื้อเหรียญตาม exchange ต่างๆได้นะครับ แต่คำแนะนำก็คือไม่แนะนำให้ไปซื้อบน exchange ข้างนอก เพราะว่าท่าน ท่าน ท่านจะซื้อข้างนอกนี่จะไม่มีการออกลูกออกหลานนะครับ แต่ถ้าซื้อแนะนำให้ซื้อผ่านแพลตฟอร์มมาวีเพราะเราเป็น New Business Model นะครับ ท่านสามารถซื้อได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยนะครับแพ็กเกจหนึ่งร้อยจนถึง สามแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เมื่อซื้อเสร็จแล้ว ก็วันนี้ดอลลาร์อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่บาทถ้าซื้อ สามแสน ก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณสิบกว่าล้านนะครับ จะได้เหรียญ ULX หรือ Ultron เนี่ยประมาณ สี่ล้านกว่าๆนะครับ จากนั้นครับท่านจะได้รับกำไรทบต้นนะครับวันละ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เสมือน ท่านในคนเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเหมือนตอนท่านไปอยู่สายขุดอันนี้มันเป็นสาย staking มันออกมาวันละ ศูนย์จุดสอง นั่นเองโดยใช้ตัวบุคคลและแพ็กเกจเป็นตัวผลักดัน เมื่อเราซื้อแพ็กเกจแล้วนะครับจะได้สิทธิประโยชน์สามอย่างครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือได้กำไรเป็น ทบต้นวันละ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกตามอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวเอาไว้ สิทธิประโยชน์ที่สองถือเอาไว้ของเรามี D App Decentralized App รอบตัวเลยนะครับก็สามารถที่จะเป็นเหรียญที่กินได้ว่างั้นนะครับเป็นเหรียญที่เข้าถึงชีวิตประจำวัน มีตู้ เอ ที เอ็ม มีบัตร Mastercard นะครับรูดได้ นั่นเองนะครับ และ สิทธิประโยชน์ที่สามครับทำผ่าน ทำ Network Marketing ผ่าน Mavi Global ซึ่งบรรจุเอาไว้ใน White Paper หน้า สามสิบสอง ว่า ทำการ Staking เอ็น เอฟ ที ผ่าน Mavi Global ทั้งหมด เก้า แพ็กเกจด้วยกัน มีตั้งแต่แพ็กเกจเริ่ม หนึ่งร้อย จนถึง สามแสน แล้วท่านจะทำรายได้ทั้งหมด เก้า ช่องทางรวยด้วยกันนะครับ ช่องทางที่หนึ่งค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่สองโบนัสคืนทุนไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องทางที่สาม binary สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายสูงสุดถึง เจ็ดสิบหก ล้าน บาทต่อเดือน โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องแนะนำปลดล็อกซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง สักก่อนนะครับคำว่าแนะนำนี่ต้องมีการ active ซื้อแพ็กเกจด้วยนะครับ จากนั้นครับช่องทางที่สี่ matching สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดชั้นเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่ห้ามีโบนัส ยอดขายจากทั่วโลก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราขยับตำแหน่งขึ้นไป ในระดับตั้งแต่ตำแหน่ง sapphire ขึ้นไปนะครับ
ลืมตา
ช่องทางที่หกครับยังจะได้รับยอดขาย
ลืมตัวแล้ว
ยอดรายได้ทั่วโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ช่องทางที่เจ็ดครับรับ สองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่มาวี่เป็นผู้จ่ายอันนี้จะไปเกี่ยวข้องหรือ หรือไป set up เอาไว้กับยอดขายของมาวี่แต่ละเดือนนะครับ ช่องทางที่แปดครับได้รับ matching เอ็น เอฟ ที สิ่งที่เราซื้อมานั้นนะครับเรียกว่า เอ็น เอฟ ที มันอาจจะมาในรูปแบบของรูปภาพมาในรูปแบบของไอ้ตัวยึกยือรหัสที่เราซื้อตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึง สามแสน อันนี้ก็เรียกว่าเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นด้วยกัน นี่แหละครับรายได้ที่จะเกิดขึ้น รายได้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลักร้อยล้านทางแพลตฟอร์มจะจ่าย ให้กับเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสดนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปซื้อเหรียญ ULX เอาไว้ให้กับเรานะครับ และไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือการขึ้นตำแหน่งและเงิน บางธุรกิจเขาเรียกว่า one time bonus นะครับหรือเงินจ่ายครั้งเดียวในการขึ้นตำแหน่งนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านครับบางคนกังวลใจว่าโอ้ยคุณปีเตอร์ทำไมแผนเราจ่ายเยอะจังเลยจ่ายสูงถึงเจ็ดสิบหกล้านต่อเดือนเลยนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจครับในการที่จะขึ้นไปรับเจ็ดสิบหกล้านเขามีหลักเกณฑ์ในการปรับขึ้นคุณสมบัติสามหลักเกณฑ์ก็คือต้องมีสามสายงาน ปกติ binary สองสาย The Power of Two เนี่ยแค่มีซ้ายกับขวาเราก็สามารถรับรายได้เต็มที่แล้วนะครับ แต่แผนนี้ทำเอาไว้ให้เกิดความยุติธรรม บนโครงสร้างที่เป็นธรรมสำหรับทุกฝ่าย เขามีการสร้างสามสายงานครับสายที่หนึ่งเรียกว่าสายหลัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สายรอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสายร่วม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นครับเป็นอพอมีด้านซ้าย หนึ่งพัน ขวา หนึ่งพัน ก็เริ่มเป็น silver ซ้าย แล้วก็เป็น gold เป็น เป็น silver เป็น gold เป็น pearl นะครับ แล้วก็เป็น sapphire ท่านก็จะได้รับ นาฬิกา Apple Watch หรือเลือกรับเป็นเงิน ห้าร้อย ยู เอส ดี ที ครับ แล้วตำแหน่งก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆโดยนับคะแนนสะสมไปตลอดไม่มีการตัดทิ้งหนึ่งคะแนนหนึ่ง ยู เอส ดี ที ไม่มีการรักษายอดเลยแม้แต่ บาทเดียวนะครับ จนขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดครับมีคะแนนฝั่งซ้ายห้า หนึ่งร้อยล้าน ยู เอส ดี ที มีคะแนนฝั่งขวาหนึ่งร้อยล้าน ยู เอส ดี ที ก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง The จี โอ เอ ที นะครับ The จี โอ เอ ที มาจากคำว่า The Greatest of All Time นะครับ เป็นผู้นำระดับตำนานตลอดกาลนะครับ จะได้รับเงินประจำตำแหน่งสูงถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท หรือบางท่านจะเลือกรับคฤหาสน์สุดหรูใจกลางมหานครดูไบก็ได้นะครับ นี่คือตำแหน่งสูงสุดนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านครับนี่คือรายละเอียดเป็นภาพรวมเป็นโอเวอร์วิวของแผนการจ่ายผลตอบแทน ท่านใดที่อยากจะเจาะลึกรายละเอียดนั้นนะครับ ในวันถัดไปก็จะมีแบบขยี้ลึกๆนะครับ แล้วก็ผมก็จะส่งเป็น PowerPoint ที่ได้นำเสนอทุกวันเข้าไปในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะบอกกับทุกท่านครับ เราต้องสวมหัวใจสิงห์กล้าคิดว่า Ethereum มีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง Bitcoin มีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง นั่นแปลว่าอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า Ethereum ยังอยู่คู่กับโลกนี้ มีคนมาสะกิดข้างๆท่านนายพลว่าแล้ว ULX หรืออูตรอนมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองเนี่ยจะอยู่นานไหม ท่านนายพลเนี่ยได้ตอบไปว่า ตอบเหมือนเพลงของพลพลที่บอกว่าชั่วฟ้าดินสลายว่างั้นนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตเราจะเปลี่ยนครับ โอกาสเหมือนไอติมครับ ถ้าไม่ชิมก็ละลาย ดังนั้นเพื่อนๆทุกท่านครับ โอกาสมาเคาะถึงหน้าประตูท่านแล้ว please กรุณาตัดสินใจ
นกพิราบอยู่
แล้วชีวิตคุณ คนที่คุณรัก คนที่รักคุณ ครอบครัวของคุณ จะเปลี่ยนไปตลอดกาลขอให้ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ทำง่ายนะเป็นแผ่นเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบแบบทำง่ายไว้
ไว
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านดรปีเตอร์ของเราด้วยนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ ความรู้ให้กับสมาชิกอูตรอนในวันนี้นะคะก็ขอเลขหนึ่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะคะ วันนี้ท่านเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ที่จะนำพาสมาชิกอูตอนให้ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ท่านทำงานนะคะอ่าไม่พักไม่ผ่อนกันเลยนะคะ ก็เดินหน้าสู้นะคะ อ่าเปิดโอกาสให้กับอ่า ท่านอื่นๆนะคะ ในจังหวัดต่างๆนะนะได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวอูตอนของเรานะคะค่ะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะเราก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ได้ แล้วนะคะ เป็นตำแหน่ง silver ด้วยท่านนี้เป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับนะคะ คุณณัชชายอดยิ่งยงค่ะเรียนเชิญค่ะ มาแชร์ประสบการณ์สักนิดนึงนะคะ
ขอโทษนะคะ ติดภารกิจอยู่นะคะ ขอโทษค่ะไม่ว่างค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอูตอนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ ในวันนี้อ่า section ต่อไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ท่านก็จะมาพบกับท่านผู้นำของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ท่านนี้เป็นเจ้าของภูตะลึงคาเฟ่นะคะ เคยทำเอนไซม์เจนีฟูดโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยมาแล้วนะคะ แล้วก็ร่ำรวยนะคะหลายหลายพันล้านบาทนะคะ แล้วก็ เป็นเจ้าของเหมืองบิตคอยน์ที่สหรัฐอเมริกาด้วย ตอนนั้นท่าน ทำเหมืองขุดบิตคอยน์นะคะ ได้บิตคอยน์มาถึง สองพัน บิตคอยน์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะก็มาทำกิจการในประเทศไทยนะคะ ก็คือภูตะลึงคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็น เจ้าของนะคะ เตาเผาขยะนะคะ ซึ่งท่านไป ประมูลจาก เขตสายไหมนะคะ ตรงนี้อีกประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะ ได้ข่าวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สนับสนุนในเรื่องของค่ายมวยแล้วก็สโมสรฟุตบอลด้วยนะคะ วันนี้เราจะเห็นว่าในกลุ่มไลน์นะคะ ก็แชร์ ภาพนายพลภูตะลึงของเราด้วยนะ มวยเจ็ดสีนะคะ ที่มีพี่เปียกเป็นคนพากย์เนี่ยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ วันนี้นะคะท่านก็ทำอูตอนไปด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะคะ จากท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็ท่านก็ได้ไปที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะมาเล่าบรรยากาศให้ทุกๆท่านได้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับนายพลภูตะลึงคาเฟ่ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณ คุณกิมเจนนะครับ แป๊บหนึ่งครับอยู่ในร้าน อยากเดินออกจากร้านแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้นะ มันเป็น เรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับนะเรา ต้องเดินทาง มานครสวรรค์นะครับ เพราะว่านครสวรรค์เนี่ย ผู้นำเรา หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะ ทำนครสวรรค์ให้มันเกิดนะครับ เมื่อท่านต้องการ เราก็ ร่วมมือกับท่านทันทีนะครับนะ ก็ถือว่า แม่น้ำ หลายสายนะครับ มารวมกันที่นครสวรรค์ จนเกิดคำว่าปากน้ำโพวันนี้ไม่ต่างจากแม่น้ำหลายสายมารวมกัน ที่ร้าน อาหาร ครัวอีสานหรืออะไรเนี่ยครับนะ ก็ปรากฏว่าเต็มห้องเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ นะครับก็เป็นผลดีมากๆเลยที่ ทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็ให้ความสนใจนะบางคนมาจากเชียงรายบางคนมาจากจังหวัดน่านเลยนะครับ นะตั้งใจขับรถนั่งรถลงมาชมกัน ถือว่าถึงที่เลยทีเดียวครับ ส่งผลให้การบรรยายออกรสชาตินะครับวันนี้ก็ ถึงเวลานี้ก็ยังไม่เลิกจากกันเลยทีเดียวนะครับเห็น ส่งมาในกลุ่มว่าก็ ยังปิดยอดกันอยู่เลยนะครับทุกที่ครับพี่น้องครับที่เราไปก็จะมี ผู้ฟังผู้ชม นะครับให้การตอบรับเป็นอย่างดียิ่งเลยทีเดียวครับ เท่าที่ดูแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ตั้งใจที่จะรับ ข้อมูลดีๆแล้วก็รับโอกาสดีๆตรงนี้ไปแล้วก็ ทำให้ <coughs> ผู้ที่ ลงพื้นที่ก็ สบายใจนะครับได้มีได้มีแรงผลักดันให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งผู้พามาและก็ผู้ มารับข้อมูลนะครับก็เห็นจะๆว่า สามารถที่จะ ได้ผลประโยชน์รวมกันทั้งหมดเลย ครับวันนี้ประเทศไทยเราเองก็ เรื่องเครือข่าย ก็จะมี มหาศาลเลยในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่หลั่งไหลเข้ามาหลายรูปแบบนะครับ เราก็จะเจอ หลายๆคนที่กำลัง ทำตัวโน้นตัวนี้เราก็ไม่ต้องไป ทับถมอะไรกันนะครับพี่น้องนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะเราเดินถนนเส้นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีอะไร ที่มานำเสนอเราเสนอของเราให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ สามารถจับต้องได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะเราจะทำรูปแบบนี้ไม่เป็นศัตรูกับใครนะ แล้วก็ไม่ ให้ร้ายซึ่ง ตัวไหนและตัวใดที่เพื่อนทำอยู่นะครับจะไม่เป็นผลกระทบ ทางลบกับเพื่อนนะครับให้กำลังใจกันไป แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าหากได้มีโอกาสได้ฟังแพลตฟอร์มของเราแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆนะ แบบ ทุกท่านที่ฟังอยู่ก็จะเห็นช่องทางเองครับว่าเออมันเป็นช่องทางที่สามารถช่วยเหลือเขาได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็หลายรอบแล้วครับมาเมื่อสักครู่ก็ที่โรงแรม ที่ลพบุรีนะครับนัดกันที่ล็อบบี้ เดี๋ยว สักครู่ก็จะเจออีก สองสาม เจ้านะครับ ถือว่าเป็นทางผ่านก็แวะมา ทักทายผู้นำรุ่นเก่าที่เคย ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นผลดีมากเลยที่ พวกเราชาวอูตอนนะครับได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกัน ทำธุรกิจ เป็นธุรกิจนะครับทำให้ธุรกิจเป็นธุรกิจนะครับ เอาละผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจทำผลงานของตัวเองแล้วก็ดูแล ทีมของเรานะครับให้เติบโต ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะให้พี่อาทิตย์ ไม่รู้ว่าฟังอยู่หรือเปล่านะครับได้ บอกเล่าพี่น้องนะครับว่าการทำธุรกิจ ไปพบปะคน เรื่อยๆแล้วก็เกิดผลลัพธ์ นะอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านก็ไปปิดมา ห้าพัน ดอลลาร์ และก็มีแนวโน้มว่าจะปิดมาอีกเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้เป็นผลงานที่ตั้งใจทำขึ้นมาเองแล้วก็ สำเร็จ ใน เชิงปฏิบัติการนะครับนะ โดยเฉพาะเลยเป็นฝีมือ ของตัวท่านเองล้วนๆฉะนั้นก็ขอพี่อาทิตย์นะครับผมขอโยนไมค์ แล้วก็ บอกเล่าเก้าสิบให้พี่น้องฟังนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่รับฟังรายการแล้วก็ มีความสุขกายสบายใจเงินทองไหลมา ราคาอูตอนพุ่งขึ้นในขณะที่เรามีอูตอนเป็นแสนเป็นล้านอูตอนขอให้พุ่งขึ้นไปที่ ห้าหมื่นหรือแสนบาทกันแล้วกันครับพบกันที่ความร่ำรวยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนายพลภูตะลึงคาเฟ่ของเราด้วยนะคะหรือนายพลคนขอนแก่นนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอเลขหนึ่งแล้วก็หัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนายพล คนขอนแก่นของเราด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ร่วมกัน สร้างชุมชนของเราให้เติบโตเยอะๆเลยนะคะถ้าเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนในประเทศไทยได้ยิ่งดีเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะอูตอนจะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆท่านนะคะไปเป็น คนที่มั่งมีมั่งคั่งนะคะร่ำรวยนะคะวันนี้นะคะเราเจอ ธุรกิจที่มันใส นะคะวันนี้เราก็ต้องลงมือทำนะคะเจนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้แพ็กเกจของเรานะคะแพ็กเกจโปรโมชั่นนะคะวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เรานะคะสามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนๆของเรานะคะถึงวันที่ ยี่สิบสองนะคะนี้นะคะก็จะหมดเขตโปรโมชั่นแล้วนะคะรีบกันนิดนึงนะคะวันนี้เราคว้าได้ก็คว้านะคะค่ะในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะบางท่านก็ยังเข้าใจ ผิดๆอยู่นะคะ เจนจะอธิบายช้าๆนะคะให้ทุกคนเข้าใจนะคะวันนี้เราซื้อแพ็กเกจนะคะอย่างเช่นหนึ่งร้อยในรหัส ตัวเราเองนะคะรหัสของเราเองนะอ่า เราซื้อแพ็กเกจหนึ่งร้อยนะคะจำนวนสามครั้งนะคะเราก็จะได้พอร์ตแถมหนึ่งร้อย อ่าพอจะเข้าใจกันไหมคะอ่าเวลาเราโอนไปซื้ออ่าแพ็กเกจเนี่ยค่ะเราต้องซื้อทีละร้อยนะคะเป็นจำนวนสามครั้งนะคะแบบนี้นะคะถึงจะถูกต้องนะคะบางท่านเข้าใจว่าฉันซื้ออ่าสามร้อยแล้วก็อ่าแถมหนึ่งอ่าก็ไปกดซื้อแพ็กเกจสามร้อยแล้วก็บอกว่าแถมหนึ่งอย่างนี้นะไม่ใช่นะคะเข้าใจผิดนะอ่าเราซื้อแพ็กเกจสามร้อยแล้วก็อ่าต้องซื้อแพ็กเกจสามร้อยสามครั้งนะคะก็เป็นเก้าร้อยถูกต้องไหมคะเราถึงจะได้แถมสามร้อยนะคะอย่างนี้ เราซื้อหนึ่งร้อยเราก็ต้องซื้อสามครั้งแล้วก็แถมหนึ่งนะคะในใน